ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Hiwkaw Gamzar แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมเด็กดวงซวยภาคหนึ่งยู ก็วันนี้ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยนะครับ อ่ะเขาบอกว่าฝนตกเก็บร่มได้ ก็ไปให้เด็กนี่ มันก็ได้นะครับผม อ้าวโหฝนตกด้วย ฝนหยุดแล้วใช่โอ <laughs> ไปด่านต่อไปการเข้าห้องน้ำ ด่านที่สอง โอ้ยกระดาษทิชชู่หมดอะไรเนี่ยคุยเหรอ มีอะไรอีกไหมกระดาษ เปิดไม่ได้ ให้เป่า มีงูออกมาเฮ้ยผี เอ้ยจะเจอผี โอ้ย ตอนกระดาษทิชชู่รู้แล้วไม่ต้องพูดมากโอ้ยฉันมันปวด จังเลยแต่ไม่มีกระดาษทิชชู่ เฮ้ยหนักใจจริงๆเลย จะกระดาษข้อสอบใช้ไป เอ้ยมันจะบ้าหรือไง เฮ้ย ยูฮู ด่านที่สามลูกพีช เอ้ยซักผ้าซักผ้าเฮ้ยเราว่ายน้ำมาเลยโอ้ เฮ้ยเอ้ยนั่นมันอะไรวะลูกพีชเหรอ จับแดกแม่ง ลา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  เฮ้ยมันล้มเหลวเก๋วะ โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเอ้ยมันมาแกวะ เฮ้ย นี่จับแดกเอ้ยอ๋อนี่เอาอันนี้ลงมาได้โอเค โอเคเราต้องกระเทาะให้พวกมันลงมาใช่ไหม แล้วพอมันเจอปุ๊บมันก็จะเก็บแล้วก็เข้าบ้าน แล้วก็จะผ่าน ใช่โย ไป อะไรเนี่ย อะไรวะช่างไม่ผมอ่านไม่ออก ผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกไม่ใช่เลยหรอก แป้งมหัศจรรย์ เฮ้ยวันนี้เข้าโรงเรียนดีกว่าเอ้ยอะไรวะ นี่นักเรียนนี่เธอทำผิดกฎนะรู้ไหม โอ้โหโดนจับอีกแถมยังโดนแป้งอีกล้มเหลว ตอนแป้งฝุ่นรู้แล้วน่ะ โอ้ยอะไรเนี่ยนะ แป้งเอ้ยเอื้อมไม่ถึง เอื้อมไม่ถึงโอ้ยตกอีกต่างหาก <laughs> ล้มเหลว ตอนแป้งฝุ่นจะอะไรกันนักหนาวะ เปิดได้ไหมมีลูกขนม เอ้ยรอได้ไหมเอ้ยรอได้ ยืดโอ้ยแน่โอ้ยเฉยอยู่แล้วมันเป็นเหี้ยอะไรกันวะเนี่ยอ๋ออะไรวะ โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย X คืออะไรวะ ไม่รู้แต่ O คือเตะโอเคอ๋อรู้แล้วเตะ เอ้ยนี่หันเตะ เดินกลับบ้านอย่างหลั่นล้า <laughs> ชีวิตนี้มันหลั่นล้าจริงๆเลย อ๋อ อะไรเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีเก็บดอกไม้ เก็บสตรอเบอรี่เก็บ ดอกไม้ ตรงนู้นตรงนู้น มาอีกแล้วเอาสตรอเบอรี่ไปแดกไป เอ้ยอะไร มีความรักนี่เองแอบฟุ้งฟริ้งกันนี่เองโอ้โห โอ้โหชัยโย อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ทำการจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ผมคิดว่าคลิปมันอาจจะสั้นลงสั้นลงนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาต่อ EP หน้านะครับ ถ้าพร้อมแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พี่ไม่มีลูกตองมีแต่หนี้ก้อนโตถึงน้องคงหน้าตาน้องก็ต้องสู้พี่ออกค่าคอนโดอยู่กับพี่มันลำบาก